คอลลาเจนที่สั่งมามีรสหวาน สามารถทานทุกวันได้ไหมและจะมีส่งผลเสียกับร่างกายไหมคอลลาเจนที่สั่งมาของพี่นิดเนี่ยคงหมายถึงตัวคอลลาเจนคิวครับคอลลาเจนคิวเนี่ยเราใช้ความหวานจากธรรมชาติที่ชื่อว่าหล่อฮังก๊วยหล่อฮังก๊วยโดยปกติเนี่ยตามธรรมชาตินะเขาก็จะเอาไปต้ม แล้วก็กลายเป็นน้ำสีดำๆหน่อยนะครับมันก็จะมีรสหวานนะครับแต่ว่าตัว หล่อฮังก๊วยที่ผมใช้อยู่เนี่ยจะเป็นหล่อฮังก๊วยที่ดึงมาเฉพาะตัวสารทดแทนความหวานที่เกิดจากธรรมชาติของหล่อฮังก๊วยโดยตรงทำมาอยู่ในรูปผงแล้วก็ใส่เข้าไปรวมกับตัวคอลลาเจนดังนั้น เนื่องจากตัวมันไม่กระตุ้นอินซูลินอยู่แล้ว ตัวมันไม่ถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายอยู่แล้ว และถูกขับถ่ายออกทางอุจจาระตามธรรมชาตินะครับ ดังนั้นนะครับเราจึงสามารถรับประทานตัวคอลลาเจนคิวผสมกับหล่อฮังก๊วย ซึ่งเป็นสารทดแทนความหวานตามธรรมชาติได้ โดยที่ไม่เป็นอันตรายครับ ส่วนสำหรับใครก็ตามอยากดูตัวอย่างนะครับ สามารถพิมพ์คอควายศูนย์หนึ่งหรือพิมพ์คำว่าคอลลาเจนแล้วก็สอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้เลยครับ ส่วนใครก็ตามอยากจะสั่งซื้อผมให้สิทธิพิเศษนะครับ ปกติกล่องหนึ่งมี สิบซอง เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ถ้าพิมพ์คอควายศูนย์หนึ่งจะได้สิทธิพิเศษในการส่งฟรีนะครับ แนะนำว่าพิมพ์คอควายศูนย์หนึ่งแล้วก็แคปหน้าจอบอกแอดมินนะว่าฟังจากคลิปนี้ได้สิทธิพิเศษส่งฟรีทั่วราชอาณาจักรครับ รักทุกคนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้ากับผม สวัสดีครับ